นะครับ อ่า เราจะมาแต่งกิ่งไผ่โดยใช้ อ่า กรรไกรตัวใหญ่นะครับ ของ อ่า ตัว คินโซ่นะครับ ยี่ห้อ คินโซ่นะครับ เป็นตัวนี้มัน มันจะปรับระดับความยาวได้ถึง สิบเจ็ด ตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วถึง สามสิบ นิ้วนะครับ ด้ามเขาจะยืดหดได้นะครับ ครับผม ผมก็ใช้นะครับ ใช้มาตัด ตัดตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัดตัวใหญ่อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเทสกรรไกรดูนะครับ เทสกรรไกรดู แต่ว่าผมก็ใช้มา นานแล้วล่ะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ นะครับ เพราะว่า ตอนนี้มัน มันเป็นกิ่งที่ ต้นตอมัน ตั้งแต่ หลายปีนะครับ สองสามปีแล้ว เป็น เป็น อ่า ตัว ตัวที่เราเอามาปลูกครั้งแรกนะครับ เมื่อมันเป็นกิ่งแล้วเราก็ สมควรที่จะตัดทิ้งนะครับ ก็นะครับ แผล ก็ประมาณนี้ครับ กรรไกร ตัวนี้ด้ามยาวตัวใหญ่ สามารถตัดได้ครับผม ของกินโซ่ครับผม